ບັນຍາກາດຢູ່ຮອບໆໂຮງແຮມນະ ຄືນໜຶ່ງຢູ່400,000ເພິ່ນຈະເຮັດຢູ່ເທິງນີ້ເລີຍ ເນາະ ຈະເປັນນ້ຳຂອງ.ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານທຸກຄົນ ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອบໃຈທຸກໆທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແລະຕິดตาม Pailinsai ມາຕະຫຼອດ ຊຶ່ງຕອນນີ້ Pailinsai ກໍຍັງຢູ່ທີ່ເມືອງປາກແບງນັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງວ່າມື້ນີ້ຈະຍ້າຍໂຮງແຮມນະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າມາພັກຢູ່ເຮືອນພັກ BKC ໜຶ່ງຄືນ ຊຶ່ງວ່າຕອນນີ້ຈະຂຶ້ນໄປພັກຢູ່ທີ່ເລີແກລນປາກແບງເນາະ ຊຶ່ງວ່າເປັນໂຮງແຮມໜຶ່ງທີ່ວ່າໃຫຍ່ແລະກໍງາມທີ່ສຸດທາງພາກເໜືອຄິດວ່າເນາະ ຫຼືວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນຈະພາທຸກໆທ່ານທຸກຄົນມາຊົມວິວມາຊົມບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ໂຮງແຮມນະ ກໍຂຶ້ນໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ຊຶ່ງວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນຈະເອົາລົດມາຮັບນະ ຮັບຈາກຢູ່ແຖວໆທ່າເຮືອເນາະ ຊຶ່ງວ່າໂຮງແຮມນີ້ກໍຈະຂຶ້ນພູນະ ຂຶ້ນພູໄປປະມານໜຶ່ງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄກຈາກຕົວເມືອງ ເມືອງປາກແບງນີ້ປານໃດ เราจะขึ้นไปภูๆพุ่น เพราะว่าจะมีวิวงามๆนะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะ ว่าจะงดงามส่ำใดหรือว่าเป็นจั่งใดก็จะมีรถรับส่งนะสปองโรงแรมเนาะก็จะมารับนะถ้าท่านใดมาที่เมืองปากแบงเนาะมาฮอดแถวตัวเมือง หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอารถไปรับขึ้นมานะขึ้นไปที่โรงแรม ซึ่งว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ ราคาพิเศษในช่วงนี้นะ ที่ว่าเพิ่นแจ้งมาเนาะ ห้องธรรมดานี่คืนหนึ่ง400,000จะบ่รวมอาหารเช้านะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเช็คอินแล้วจะไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นมีราคาได้แดมีห้องจังได้แดจะเป็นทางขึ้นโรงแรมเนาะ หลังจากที่ว่าเพิ่นเอารถไปหับจากแถวๆท่าเรืออันขึ้นมาเนาะก็บ่ได้ไกลนะซึ่งว่าตอนนี้ก็มาฮอดอยู่ที่โรงแรมแล้ว ซึ่งโรงแรมนี้จะตั้งอยู่จอมภูเลยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเช็คอินอยู่เคาน์เตอร์ หลังจากนั้นก็จะพาไปเบิ่งห้องบ่อนพัก แล้วก็จะพาชมบรรยากาศอยู่รอบๆโรงแรมแห่งนี้
อืมอ๋อ
ตัวนี้จะเป็นล็อบบี้นะ
อ๋อ
บ่อนตอนฮับนั่นเอง
ฮะสบายดี
สบายดี
เจ้าสบายดี
สบายดี
จะมี45ห้องเจ้า
45ห้องนะโอ้
โดย เขาจะมี3ประเภทห้องจะมี Signature เนาะแล้วก็มีของเวลา
อือหือ
แล้วก็ Modern Villa แล้วก็มีห้องพิเศษก็คือห้องสูท
อ๋อ อ๋อโอเคแต่ว่าราคานี่จังได้ในช่วงนี้ครับราคาปกติ
ช่วงนี้ก็คือตะกี้ห้องขายปกติเนาะจะเป็นห้องแถวเทิงนี่จะเป็นห้อง2
<laughs> เจ้า
ล้านปลายเนาะ
เจ้า
แล้วเดี๋ยวนี้เขาลดลงเป็น600,000
600,000เจ้า
แล้วห้อง400,000ตะกี้เป็นห้อง1.5 ล้านเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ลดลงเป็น400,000 โดยแล้วห้องสูทตะกี้เป็นคืนหนึ่ง500,000เดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่ล้านกีบเจ้า
เจ้า 400,000 เจ้า เจ้า โอ้เนาะตัวนี้จะเป็นเพิ่นลดให้พิเศษเลยเนาะในช่วงนี้เนาะ
เจ้า เจ้าในช่วงโควิดนี่เจ้า
อ๋อโอเคแต่ว่ามื้อนี้เต็มบ่เกือบบ่
มื้อนี้เกือบแต่ว่าแม่น
เกือบเต็ม อ่า
มื้อนี้ก็มีประมาณ19ห้อง
19ห้องเนาะโอเคเจ้าขอบใจหลายเด้อ
โดยขอบใจ
สำหรับข้อมูลเนาะเจ้าหลังจากที่ว่าเช็คอินอยู่เคาน์เตอร์นะซึ่งตอนนี้ก็จะพามาเบิ่งห้องพักนี่เนาะซึ่งว่าจะเป็นห้องพักห้องธรรมดานะคืนหนึ่งอยู่400,000เนาะในช่วงระยะนี้แต่ว่าบ่มีอาหารเช้านะที่จะเป็นเตียงนอนจ้ะซึ่งจะเป็นเตียงเดียวนะแต่ว่าสามารถนอนได้2คนนะนี่จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะถือว่างดงามนะเพิ่นตกแต่งนี่นะเพิ่นจะมีไม้เนาะเพิ่นจะเอาไม้ตกแต่งก็จะมีเตียงนอนแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นโต๊ะเนาะสามารถนั่งเฮ็ดเวียกหรือว่านั่งพักก็ได้ มันก็จะมีเป็นกาเฟน้ำชาก็มีอยู่ในเส้นเดียวกันนะเพิ่นก็จะตกแต่งเนาะเป็นเอกลักษณ์นะก็งดงามนี่นะก็จะมีบอนล้างเนาะล้างมือนะเป็นอ่างล้างมือนะซึ่งตัวนี้จะเป็นบอนอาบน้ำนะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็จะมีเป็นห้องน้ำเนาะเพิ่นจะแยกกันนะบอนอาบน้ำกับห้องน้ำนะเพิ่นจะบ่ได้ใส่อยู่บอนเดียวกันนะแต่ว่าก็จะมีหลายๆโรงแรมนะเพิ่นจะเอารวมกันจะมีห้องน้ำเนี่ยห้องอาบน้ำกับห้องน้ำเราจะใส่รวมกันเลยนะแต่ว่าโรงแรมนี่จะมีจุดเด่นเพิ่นจะแยกนะซึ่งว่าออกมานี่เนาะจะเป็นระเบียงนะระเบียงหนึ่งซึ่งว่าเราสามารถชมวิวแม่น้ำคองเนาะซึ่งว่าตัวนี้แม่น้ำคองก็แห้งเนาะก็จะบ่หลายน้ำเนาะน้ำจะเริ่มแห้งวันนี้จะพาย่างชมบรรยากาศอยู่รอบๆโรงแรมนะซึ่งว่าอยู่นี่เนาะจะเป็นแถวย่านลุ่มเนาะที่ว่าจะมีเป็นวิวนะแคมคลองเราจะมีหลายๆเนาะจะเฮ็ดเป็นล่างเป็นล่างเนาะจะเฮ็ดเป็น private มันจะบ่ได้เฮ็ดเป็นห้องติดกันหรือว่าเป็นห้องคล้ายๆกับบางโรงแรมเนาะจะเป็นตึกยาวแล้วก็จะเป็นห้องติดกันไปเลยแต่ว่าตัวนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นคู่อาจจะเป็นตึกคู่อาจจะเฮ็ดเป็น private นะเป็นตึกแต่ว่าจะเป็นตึกคู่เดี๋ยวจะพาย่างชมไปเรื่อยๆเนาะก็โรงแรมนี้จะตั้งอยู่ถึงภูนะก็ถือว่ากว้างพอสมควรคิดว่าโรงแรมนี้น่าจะเป็นโรงแรมที่งามและก็ใหญ่ที่สุดอยู่ทางภาคเหนือถึงว่าเพิ่นก็จะมีการประดับประดาเนาะตกแต่งปลูกต้นไม้ซึ่งว่าเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะก็จะมีภูผาป่าไม้นะอ้อมแอมก็เขียวงามนะเพิ่นก็จะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ประดับประดา ທີ່ສອບຖາມເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ນະ ຄືວ່າເຕັມມື້ນີ້ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຈະເປັນມື້ວັນທີ 31 ເນາະ ເປັນມື້ທ້າຍປີ 2021 ນະ ກໍຈະມີຫຼາຍໆທ່ານເພິ່ນພັກວຽກພັກການພັກງານນະ ເພິ່ນກໍຈະມາພັກຜ່ອນມານະ ມາເຄົາດາວ ມາສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ນະ ເຊິ່ງວ່າ Pailinsai ກໍມີໂອກາດເນາະ ກໍຖືວ່າໂຊກດີ <laughs> ที่ว่าได้มาที่นี่นะหลังจากที่เราย่างขึ้นมาถึงเนาะ อยู่นี้ก็จะมีเป็นอีกบ่อนพักอยู่นี่นะ ถ้าย่างไปนี้จะมีบ่อนสระลอยน้ำนะ ซึ่งอยู่นี่ก็จะตกแต่งนะ อยู่นี่งามๆเลยนะ จะมีดอกบัวที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันจะเฮ็ดเป็นตัวนี้คล้ายกับเป็นธาตุมักโมนะ มันเฮ็ดอยู่นี่เป็นเอกลักษณ์เลย ถ้าหากขึ้นไปห้างก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะ ที่พาขึ้นไปเช็คอินเมื่อกี้นี้นะตัวนี้ก็จะเป็นอีกห้องพักนะ เป็นอีกราคาหนึ่งนะ ที่ว่าเพิ่นว่าไปนะ จะมีอยู่ราคาที่ว่าแตกต่างกันนะ ถ้าเฮาย่างลงไปลุ่มก็จะมีห้องพักนะ อยู่ย่านลุ่มๆก็มี ກໍຖືວ່າກວ້າງ ກວ້າງແລ້ວກໍຕັ້ງຢູ່ເທິງພູເນາະ ຄ້າຍໆຢູ່ທີ່ຫຼວງພະບາງວິວນະ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ຫຼວງພະບາງວິວກໍຈະຕັ້ງຢູ່ເທິງພູເນາະ ຂຶ້ນມາກໍສາມາດມາຊົມວິວ ຊົມທິວທັດທຳມະຊາດງາມໆເລີຍ.ສະບາຍດີນະ ຕົວນີ້ຈະເປັນວ່າຫ້ອງອາຫານນັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງວ່າມັນຈະມີໂຕະ ໂຕະຢູ່ນອກນີ້ ແລ້ວກໍຈະມີທາງໃນແນ່ເນາະ ສາມາດມານັ່ງນະກິນອາຫານຢູ່ນີ້ ถือว่าบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะ เพิ่นก็เกียมพร้อมเนาะ ตัวนี้ <laughs> จะดังไฟบ่แน่ใจน่าจะมีผู้คนเพิ่นมาจองนะเพิ่นจะมาจัดงานสลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่นี่ นี่นะ เป็นโต๊ะอาหารเพิ่นจัดเป็นระเบียบนะถือว่ากว้างขวางนะตอนนี้จะเป็นทางในร้านอาหารเลย
ໄປສັ່ງອາຫານ
เจ้าไปดีนี่นะบรรยากาศภายในของห้องอาหารก็ถือว่าห้องครับแขกนะผู้ที่ว่ามาพักอยู่ที่โรงแรมนี้ได้อย่างสบายเลยนะสถานที่กว้างขวางแล้วก็ทิวทัศน์ธรรมชาตินี่ถือว่ามีความงดงามและโดดเด่น ດຽວຈະພາຍ່າງໄປຊົມແຖວໆສະລອຍນ້ຳ ซึ่งตัวนี้จะเป็นບ່ອນເນາະເປັນບາຮ້ານກິນດື່ມອັນນີ້ໂອ້ເພິ່ນຈະມີຄົບເນາະຢູ່ນີ້ເປັນຮ້ານອາຫານແລ້ວກໍຮ້ານກິນດື່ມຢູ່ນີ້ເລີຍຖືວ່າຄົບສຸດເພິ່ນເຮັດນະຊຶ່ງວ່າແຄ່ມາພັກຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ຈຳເປັນອອກໄປນອກກໍໄດ້ສາມາດມາສັ່ງອາຫານສັ່ງເຄື່ອງດື່ມຢູ່ນີ້ສະບາຍນະຊຶ່ງວ່າຂຶ້ນມານີ້ຈະເປັນບ່ອນສະລອຍນ້ຳນີ້ເນາະເພິ່ນຈະເຮັດຢູ່ເທິງນີ້ເລີຍນະຈະເປັນສະລອຍນ້ຳເນາະຖືວ່າງົດງາມເນາະຕອນເຊົ້າເຊົ້າຫຼືວ່າຕອນແລງເນາະມາລອຍນ້ຳຢູ່ນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍນະຫຼືວ່າຈະເປັນຕອນບ່າຍໆກໍໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນ เนี่ยนะมาลอยน้ำแล้วก็สามารถชมวิวน้ำคลองได้นะอย่างงดงามเลยนะเขาขึ้นมานี่เนาะสามารถชมวิวเราจะเป็นน้ำคลองนะแล้วก็ชมวิวแถวๆบริเวณเทศบาลเมืองปากแบงก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะอยู่ทางภาคเหนือนี่ถือว่าเว้าได้ว่าเนาะจะใหญ่ที่สุดแล้วก็งดงามที่สุดอยู่ทางภาคเหนือเนาะอยู่อ้อมแอมบริเวณโรงแรมนี้มันจะปลูกเป็นนี่นะมีต้นไม้มีดอกไม้ประดับประดาอย่างงดงามเลยนะตื่นเช้ามาหรือว่าจะเป็นตอนแลงนะสามารถมาย่างชมดอกไม้ชมทิวทัศน์ธรรมชาติตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่โรงแรมเลอแกรนด์ปากแบงแขวงอุดมไซนะซึ่งว่าตอนนี้ก็จะมีหมอกปกคลุมนะอยู่ทางตอนหน้านี่เนาะจะเป็นแถวแถวแคมน้ำคลองเนาะเดี๋ยวจะพาย่างชมบรรยากาศอยู่รอบๆโรงแรมนี่ตอนเช้าๆนะซึ่งว่าตอนนี้ก็จะมีหมอกปกคลุมนะอยู่บริเวณโรงแรมนี่ซึ่งว่าเราขึ้นมานี่บริเวณนี้ก็จะเป็น ຈຸດຊົມວິວອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ຈະເປັນສະລອຍນ້ຳນະ ງາມໆເລີຍເນາະ ຕອນເຊົ້ານີ້ ຖ້າຫາກວ່າໜາວນີ້ມາລອຍນ້ຳຢູ່ນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍນະ ລອຍນ້ຳແລ້ວກໍມາຊົມບັນຍາກາດຢູ່ອ້ອມແອ້ມບໍລິເວນໂຮງແຮມ ແລ້ວກໍຊົມວິວແຖວແຖວນ້ຳຂອງ ຫຼືວ່າຈະເປັນແຖວແຖວເທດສະບານເມືອງປາກແບງນີ້ນະ ຕອນເຊົ້າໆ ແລ້ວກໍຈະມີໝອກປົກຄຸມເນາະ ຢູ່ບາງບ່ອນນະ ຊຶ່ງວ່າຈະເຫັນນີ້ເນາະ ຈະຍັງມີໝອກປົກຄຸມຢູ່ຕອນເຊົ້ານີ້ ບັນຍາກາດຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍ ອາກາດຈະເຢັນໆ ນີ້ນະ ມັນກໍຈະມີບ່ອນພັກຢ່າງກວ້າງຂວາງ ກໍຈະເປັນໜ່ວຍພູໜຶ່ງເລີຍນະ ຊຶ່ງວ່າບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆນີ້ກໍຈະມີລົມພັດມານະ ຊຶ່ງວ່າຕື່ນເຊົ້າໆມາເອົາອາກາດສົດໆນະ ຕອນນີ້ນະ ມາສູດອາກາດສົດໆນະ ຊຶ່ງວ່າຢູ່ຕໍ່ໜ້າກໍຈະເປັນເທດສະບານເມືອງປາກແບງເນາະ ຊຶ່ງວ່າເມືອງປາກແບງນີ້ກໍຈະຕັ້ງຢູ່ລຽບແຄມນ້ຳຂອງ ຊຶ່ງວ່າກໍຈະເປັນເມືອງທີ່ບໍ່ໃຫຍ່ນະ ແຕ່ວ່າກໍຈະມີຄວາມງົດງາມ ແລະ ມີຄວາມເປັນທຳມະຊາດອີກຈຸດໜຶ່ງ ແລະ ມຸມໜຶ່ງຂອງປະເທດລາວນະ ຊຶ່ງວ່າກໍຈະເປັນອີກໄຮໄລໜຶ່ງຂອງການທ່ອງທ່ຽວນະ ທີ່ວ່າໄປກ່ອນໜ້ານີ້ เราก็จะมีนักท่องเที่ยวนะ ที่ว่าเพิ่นเดินทางด้วยเรือเนาะ ล่องเรือจากเสียงข้องมาที่ห้วยทราย แล้วล่องมาที่เมืองปากแบงนี่ก็บางท่านมันก็จะพักอยู่นี่1คืนแล้วก็2คืน หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเดินทางไปต่อที่นครหลวงพระบาง อากาศสดๆ อากาศสดชื่นในตอนเช้าๆ
แต่ว่าตอนไปเขาขี่ยนต์ตอนเธอฟ้ารถไฟเขาก็บอกทั่วมันจัดการให้เทื่อหน้าไปแบบนั้นเด้อมันถือ ช่วงนี้ได้ฝรั่งบ่มาเขาจังได้ถือคันฝรั่งมาเขาบ่ได้
ເນາະ ເຊິ່ງວ່າຂຶ້ນມານີ້ຢູ່ຕຶກຕໍ່ໜ້ານີ້ກໍຈະເປັນຫ້ອງອາຫານນະ ສາມາດມາກິນເຂົ້າເຊົ້າສວຍແລງໄດ້.ດຽວຈະພາຊົມບັນຍາກາດຢູ່ຮອບໆນີ້.ນີ້ນະ ກໍຈະເປັນອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ ຫຼັງຈາກຂຶ້ນມາຍານເຖິງນີ້ ເຮົາສາມາດຊົມວິວຢູ່ນີ້ໄດ້.ກໍໂອເຄເນາະ ກໍ Pailinsai ຈະຂໍລາຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະ ແລ້ວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ.ໂຊກດີປີໃໝ່ປີ 2022 ສະບາຍດີ.